สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะวาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนพูดคุยกันกับคุณทุกครอบครัว ทางช่อง 3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆ คืน 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้ถูกใจคอสารคดีแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องราวที่เราจะมาแบ่งปันแรงบันดาลใจกันก็คือ การเปิดพื้นที่ให้ภาพยนตร์สารคดีได้ทำงานได้เล่าเรื่อง แล้วก็ได้เปิดทั้งจิตใจแล้วก็สติปัญญาของผู้ชมนะคะ พื้นที่ไหนสังคมไหนที่มีการเสพเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ในเชิงสารคดี ก็น่าจะเป็นตัวสะท้อนนะคะ ว่าพื้นที่นั้นชุมชนนั้นก็มีผู้ที่เห็นทางสว่าง แล้วก็ต้องการที่จะค้นหาคำตอบเรื่องราวต่างๆ ให้เป็นประโยชน์กับชีวิต แล้วก็สิ่งรอบตัวไม่ว่าจะเป็นชุมชนสังคมหรือประเทศชาตินะคะ แต่ว่าในบ้านเราที่ผ่านมาอาจจะมีพื้นที่เหล่านี้ไม่มากนักค่ะ แต่ว่ามีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง คิดริเริ่มในเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงภาพยนตร์ เป็นคนที่อยู่ในแวดวงสารคดีมายาวนานนะคะ เธอเป็นบรรณาธิการนิตยสารไบโอสโคปก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเนื้อหาในแวดวงภาพยนตร์ค่อนข้างอินดี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มที่ชื่อว่า Documentary Club ขึ้นมาสำหรับคนรักสารคดี แต่ไม่มีโอกาสได้ดูสารคดีดีๆ จากต่างประเทศ กลุ่มนี้ก็เลยลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเอง ในการที่จะนำสารคดีดีๆ มาให้คนไทยได้ดูกันนะคะ ขอต้อนรับคุณธิดาผลิตผลการพิมพ์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง Documentary Club ในรายการค่ะ สวัสดีค่ะธิดา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คงต้องเล่าเรื่องก่อนเลยนะคะ จริงๆ คุณเป็นคอสารคดีไหมคะคอหนังนี่บอกว่าหนังอินดี้อะไรต่างๆ นี่ดูหมดเลยใช่ไหมคะหรือยังไง
ก็ค่อนข้างตามดูต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็หนังสารคดีนี้ก็จะชอบเป็นพิเศษ
ทำ ค่ะ อยู่ในแวดวงหนังมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ยาวนาน <laughs> คือถ้านับตั้งแต่
โอ้
<laughs> ต้องไล่นาน คือตั้งแต่เรียนจบก็เข้ามาทำงาน
ค่ะ
ด้านนี้มาตลอด <laughs> น่าจะเกิน 20
เกิน 20 ปีแล้ว
ปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นพลวัตแล้วก็สิ่งต่างๆที่สังคมไทยเนี่ยได้ผูกพันหรือว่าได้ชมได้เสพสารคดีมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วไปยังไงมายังไงมาก่อตั้ง Documentary Club คะ
<chuckles> ค่ะก็อย่างที่ว่าเมื่อกี้นะคะ คือเริ่มต้นจากการที่ตัวเราเองเนี่ยก็ชอบดูหนังสารคดี
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่ดูเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกบางอย่างอยู่ตลอดเวลาว่า อุ๊ยหนังสารคดีบางเรื่องเนี่ยที่เรื่องราวมันเล่าแล้วมันเข้มข้น มันกระตุ้นให้เราเกิดความรู้สึกตื่นเต้นอยากรู้นะคะ แล้วก็หลายๆเรื่องเนี่ยดูเสร็จแล้วเราก็เกิดความคิด
ค่ะ
เกิดจะมีแรงบันดาลใจอยากใคร่รู้เรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือกระทั่งเกิดคำถามใหญ่ๆกับสังคมรอบตัวเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกอยู่ตลอดว่าหนังสารคดีเนี่ยมันมีพลังไม่ใช่แค่ในเรื่องของความบันเทิงอย่างเดียวแต่มันมีพลังอื่นๆที่หนัง
ค่ะ อืม อืม
fiction ปกติก็อาจจะสู้ไม่ได้ในหลายๆแง่นะคะ
อืม
ก็จะจริงๆก็จะพยายามมองหาพื้นที่อยู่ตลอดเวลาว่าอยากจะให้หนังสารคดีเนี่ยมันมีโอกาสได้มาเผยแพร่ จนกระทั่งในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะก็รู้สึกว่า คือรู้สึกว่าความรู้สึกเนี้ยมันเพาะมา
พลังมันพลุ่งพล่านมัน
<laughs> มันเพาะมานานแล้ว
ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแล้ว
<laughs> แล้วก็พอดีได้คุยกับทางน้องกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเขาทำเว็บไซต์ เทใจ.com นะคะ ก็เป็นค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ระดมทุนจากผู้คนทั่วไปนะคะ
เทใจ.com ค่ะ
คือเป็นการระดมทุนแบบ crowdfunding
อืม
คืออยู่บนพื้นฐานความเชื่อที่ว่าเวลาที่คนอยากทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันไม่ใช่ทุกๆสิ่งที่เราจะต้องวิ่งไปหาแหล่งทุนขนาดใหญ่ หรือหาคนรวย หรือหานายทุน หรือหาบริษัทใหญ่
อืม
มันไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบนั้นก็ได้
อืม
มันมีคนที่อาจจะเห็นพ้องกับเรา แล้วก็ไม่ได้มีสตางค์เยอะ
คนเล็กคนน้อยนี่แหละมนุษย์เงินเดือนนี่แหละ
ใช่แต่ว่า ใช่ แต่ว่ามีความเชื่ออะไรบางอย่างคล้ายๆกัน อยากจะเห็นอะไรบางอย่างคล้ายๆกัน แล้วก็พร้อมที่จะบริจาคคนละเล็กละน้อยรวบรวมกัน แล้วก็เพื่อให้อะไรบางอย่างมันเกิดขึ้นมาได้เงี้ยค่ะ ก็พอดีได้คุยกัน น้องก็เลยบอกว่า เอ้ย โปรเจกต์พี่น่าลองดูเนอะ พี่ก็ไม่ได้มีตังค์ <laughs> เอามาลองไหม เผื่ออาจจะมีคนที่สนใจเหมือนกันก็ได้
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยเริ่มขึ้นมาจากตรงนั้น
พออธิบายเรื่องนี้ก็ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของเทใจได้ www.tejai.com เป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในนั้นเนี่ยพอลองเข้าไปดูปรากฏว่ามีโครงการเยอะมากแบบจิตอาสา
ใช่ ใช่ค่ะคือจะเป็นแบบนั้น
มีโครงการจิตอาสาเล็กน้อยเต็มไปหมดเลย แล้วก็เหมือนกับว่ามีคนโพสต์เข้าไปให้กำลังใจกัน มีการบริจาคอะไรต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไร แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเปิดเผยว่าใครบริจาคเท่าไหร่สำหรับโครงการไหน
ค่ะ ใช่
อันนี้ปิดแล้วนะ อันนี้อะไรต่างๆ
ใช่ ค่ะ
ก็อันโดยส่วนตัวนะคะที่เพิ่งเข้าไปในเว็บเนี่ยก็เห็นเป็นแบบนั้น
อืม
แล้วโครงการของ Documentary Club เนี่ยก็ไปเกิดในนั้นด้วยใช่ไหมคะตั้งเป้าไว้ว่าจะทำอะไรยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ก็ในสิ่งที่เราได้เล่าให้กับคนฟังอะนะคะว่าเราก็พยายามจะบอกว่าเรามีความเชื่อว่าจริงๆแล้วเราเชื่อว่าหนังสารคดีเนี่ยหลายๆคนก็เคยดูและหลายๆคนก็เคยชอบ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเราไม่เคยได้คุยกันว่าเฮ้ยถ้ามันมีพื้นที่ที่หนังสารคดีเนี่ยได้มาฉายในระบบเนี่ยแหละฉายเหมือนภาพยนตร์ทั่วๆไปเลยมีพื้นที่ยืนอย่างชัดเจนแล้วก็ฉายต่อเนื่องไม่ใช่แบบมาเฉพาะเทศกาลปีหนึ่งครั้งหนึ่งหรือว่ามีใครที่จัดงานพิเศษขึ้นมาถึงจะได้ดูกันที
ค่ะ
ทำให้มันเป็นพื้นที่ต่อเนื่องแล้วนำไปสู่การต่อยอดแลกเปลี่ยนความรู้กันเนี่ย
ค่ะ
มีใครสนใจอยากให้เกิดไหมถ้าเกิดเนี่ยเราลองเซตโครงการนะคะคร่าวๆก็คือว่าเราตั้งเป้างบ1ล้านบาทสำหรับการนำสารคดีเข้ามา7เรื่องแล้วก็จะฉายในพื้นที่โรงอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีโอกาสก็จะไปสู่พื้นที่อื่นๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่าก็มีผู้สนใจนะคะแล้วก็เราตั้งไว้ว่าเฟสแรกเนี่ย
ค่ะ
ต้องการเงินสำหรับนำมาใช้ในการเริ่มต้นเนี่ยประมาณ 400,000 บาท
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่ามันก็ครบเฟสอย่างรวดเร็ว
อย่างรวดเร็วไม่น่าเชื่อค่ะ
ใช่ใช่คือใช่ค่ะคือจริงๆโปรเจกต์นี้ตั้งยาวมากตั้งไว้1ปีนะคะแต่ว่าในช่วงประมาณ3เดือนแรกเนี่ยก็ได้มาครบ
ค่ะ ค่ะ
และจริงๆคือตั้งแต่ได้แสนแรกเนี่ยเราก็ทำงานทันทีก็หาหนังเรื่องแรกเข้ามาทำซับ
ค่ะ แสนแรกนี่เป็นไงคะฮึกเหิมเลยไหมตื่นเต้นเลยไหม
มาจัดจำหน่าย <laughs> โอ้ยใช่คือจริงๆ
ไม่โอ้
3,000แรกก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ
<laughs> คือนึกภาพนะคนที่คือเริ่มมาจากศูนย์น่ะแล้วไม่รู้ว่าลองโยนหินถามทางไปแล้วจะเสียงตอบรับยังไงพอแสนแรกเนี่ยหนิงนึกออกแล้วเราดีใจขนาดไหนนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอ่ะมันถึงแม้ว่ามันจะมาไม่ได้แบบมา1ล้านทีเดียวแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไงมันมีนะ
อืม มีคอสารคดีรออยู่
มัน ใช่ใช่คือจริงๆการทำโครงการนี้ตลอดระยะเวลาแม้ว่าเมื่อได้เงินเฟสแรกมาแล้วนะคะแล้วก็
อืม
เข้าโรงเข้าฉายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งคือมันเหมือนเราตอบอะไรบางอย่างที่คนมีคำถามหรือแม้แต่ตัวเรามีคำถามแล้วในทุกๆขั้นที่มันก้าวเดินไปเนี่ยเราก็จะมีคำตอบว่านี่ไงมันมีนะนี่ไงมันมีนะมีคนสนใจมีคนดูมีคนอยากจะรู้ข่าวสารนะ
ปลื้มเลยยืดเลย
เหมือนเราก็ มันก็จะเหมือนกับเราก้าวบันไดมีแรงไปทีละขั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้น่าสนุกมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ก็คือโครงการของ Documentary Club นะคะ ก็คือหาระดมทุนจากคนที่เป็นคอเดียวกัน ใจเดียวกัน อยากจะเปิดพื้นที่ให้หนังสารคดีดีๆ ได้มาฉายให้ได้ดูกันกับคนไทย มีการแปลเป็นซับไตเติลภาษาไทยเพื่อลดข้อจำกัดช่องว่างทางภาษาจะได้เข้าถึงคนหมู่มาก
ค่ะ ค่ะ
ไปคุยกับโรงภาพยนตร์ SF ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้เข้าไปฉาย
ค่ะ
แล้วก็เฟสแรกก็คือ 4 เรื่อง
ค่ะ
ฉายไปแล้วแต่ตอนนี้คือเสียงตอบรับมา
ค่ะ
โอ้โห ล้นหลาม ต้องกลับมาวนซ้ำอีกแต่ว่าจริงๆ
ค่ะ
โปรเจกต์นี้ยังไม่จบ ยังไม่ได้ครบล้านเลย แล้วก็ยังไม่ได้หนังเข้ามา
<laughs>
7 เรื่อง
ค่ะ
ถูกไหมคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณธิดาถึงรายละเอียดโครงการว่าจะเดินยังไงต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ ดิฉันยังคงอยู่กับคุณธิดาผลิตผลการพิมพ์บรรณาธิการนิตยสาร Bioscope ผู้ก่อตั้งกลุ่ม Documentary Club ค่ะ ให้คำนิยามหน่อยค่ะ สารคดีเนี่ยมันมีคุณลักษณะยังไงคะ
คือถ้านิยามโดยกว้างๆที่เราเข้าใจกันง่ายๆตรงกันทั่วไปนะคะก็คือ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงหนังสารคดีนะคะก็คือหนังที่บันทึกเรื่องจริง
ค่ะ อืม
บันทึกเรื่องจริงแต่ว่าโดยวิธีการอย่างไรเนี่ยเป็นสิ่งที่มันมีความเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆตามยุคสมัย
ค่ะ
อย่างเช่นช่วงหนึ่งก็เคยเชื่อว่า คนทำสารคดีเนี่ยต้องมีลักษณะของความเป็นกลางอย่างยิ่งในลักษณะที่ไม่เข้าเอาตัวเองเข้าไปปรากฏในหนังไม่เข้าไปแทรกแซง
อืม อืม
เรื่องราวหรือบุคคลเลยนะคะ
แล้วไม่ปรุงแต่งอะไรเลยอืม
ไม่ปรุงแต่งเลยอันนี้ก็คือเป็นนิยามในทางที่สุดขั้วไปทางหนึ่งแต่ว่าการถ่ายทำหรือว่าวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยมันก็ถูกแปลเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยมันมาถึงจุดที่ท้าทายมากคือสารคดีที่คนทำเข้าไปแทรกแซงเรื่องมากๆเช่นเข้าไปปั่นป่วนให้มันเกิดเหตุการณ์จริงนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็บันทึกไว้แบบนี้ก็ถูกถ่ายทอดเป็นหนังสารคดีอีกแบบนึงหรือแม้แต่หนังสารคดีที่เอาเหตุการณ์ซึ่งมันผ่านไปแล้วแล้วก็ไม่มี
ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ
footage อยู่เลยนะคะเอามาเล่าใหม่โดยทำเป็นการ์ตูนเนี่ยมัน
อ๋อ
ก็ทำให้คนเกิดคำถามว่าเอ๊ะสารคดีที่บอกความเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงมันอยู่ตรงไหนนะคะซึ่งแต่โดยส่วนตัวดิฉันว่ามันก็สนุกดีคืองานศิลปะค่ะมันก็มีความเปลี่ยนแปลงในแง่ของวิธีการความคิดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อย่างนี้มันใช่ไหมอืมอืม ค่ะ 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 ถ้าอย่างนั้นเนี่ยความแตกต่างระหว่าง ภาพยนตร์ที่เขามักจะขึ้นเลยนะคะบอกว่าสร้างจากเรื่องจริง
ค่ะ
กับภาพยนตร์สารคดีต่างกันไหมคะ
ถ้าในแง่นี้น่าจะต่างคือจริงๆภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงแต่ว่าสร้างโดยที่ใช้คนแสดงจำลองฉากขึ้นมาทั้งหมดเป็นการแสดงใช่ไหมคะเพียงแต่อิงจากเรื่องจริงเนี่ยมันก็จะมีคำเรียกว่า
อืม
docudrama
อื
คือมีความเป็น document อยู่แต่ว่าถูกเอามาถ่ายทอดแบบดราม่า
ม ดราม่าเยอะหน่อย เล่าเรื่องใหม
แต่ว่าค่ะแต่ว่าถ้าหนังที่มีความเป็น
่
documentary ที่แยกขาดออกมาเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบของความเป็นของจริงมากกว่าเช่นประกอบด้วย footage ของจริงมากกว่า
อื
มีการสัมภาษณ์ตัวตนจริงมากกว่าไม่ใช่ทั้งเรื่องเป็นการแสดงทั้งหมดเนี่ยค่ะถ้าจะแยกมันน่าจะแยกในเชิงเทคนิคไกลๆประมาณนี้ค่ะ
ม อื ม ค่ะ ค่ะก็พอเข้าใจในภาพรวมนะคะทีนี้ Documentary Club เลือกภาพยนตร์สารคดี7เรื่องมาเนี่ยเลือกจากอะไรคะ
ก็หลักๆคือเนื่องจากว่าสิ่งที่โจทย์อันนึงที่เราพยายามจะทำนะคะก็คือว่าเราพยายามจะบอกกับผู้ชมโดยทั่วๆไปนะคะว่าหนังสารคดีนี่หลายคนอาจจะเคยดูหรืออาจจะเคยได้ยินแต่ยังไม่อยากดูเพราะว่าภาพจำอันนึงคือเราจะรู้สึกว่าหนังสารคดีมันเครียดหรือมันไม่สนุกมันน่าเบื่อดูแล้วหลับอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นด่านแรกเนี่ยเราก็อยากจะให้คน
ไม่หลับก่อน
ละลายละลายถูกต้อง อันนี้อธิบายได้ทุกอย่าง
เลือกเรื่องที่หนึ่งไม่หลับ
<laughs> ถูกต้อง
ค่ะ
ดังนั้นทุกเรื่องก็ควรจะสนุกก่อนเป็นเบื้องต้นนะคะคือดูแล้วแบบโอ้โหไม่ไหวนี่ก็เดี๋ยวเอาไว้เฟสหลังๆหน่อยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วงแรกก็เลือกหนังที่มีความสนุกมีความบันเทิงในหลากหลายอารมณ์แล้วก็มีเรื่องราวที่เข้มข้นมีประเด็นที่ตอบสนองความสนใจหลากหลายอะค่ะ
ค่ะค่ะก็ขอดูตัวอย่างเลยก็แล้วกันนะคะคือทางกลุ่มเนี่ยได้จัดฉายในโรงภาพยนตร์ไปแล้วเนี่ย4เรื่องนะคะไปดูเรื่องแรกกันนะคะ
ค่ะ
Finding Vivian อะไรนะคะคลี่ปริศนาภาพถ่าย Vivian Maier ค่ะ
ค่ะ
Finding Vivian Maier ไปดูกันนะคะตัวอย่างค่ะ ก็อยากให้คุณธิดา
House is across the street from my home.
อธิบายไปด้วยเรื่องนี้คือถ้าคนที่ไม่
I found this box loaded with negatives.
รู้จักเนี่ยจะเล่าให้ฟังสั้นๆว่ายังไงคะ
I won it for $380.
ค่ะคือเรื่องนี้เริ่มต้นมาน่าสนใจมากค่ะคือคุณน้องแว่นที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้คือผู้กำกับนะคะ
ค่ะ
ชื่อจอห์นมาลูฟเขาก็ไปประมูลภาพถ่ายมาได้กล่องหนึ่งแล้วก็ได้ค้นพบว่าคนที่ภาพถ่ายในกล่องนี้มันสวยงามมากอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่เป็นภาพถ่าย
อืม ค่ะ
street photo คือถ่ายภาพวิถีชีวิตคนตามท้องถนนนะคะ
ค่ะ
ในชิคาโกในนิวยอร์กตั้งแต่ทศวรรษ
นี่ยุคไหนเนี่ย
1950
ค่ะ
แล้วก็มีภาพจำนวนมหาศาลมากแล้วก็มีฟิล์มที่ยังไม่ได้ล้างอีกคือรวมแล้วเป็นแสนๆภาพนะคะ
โอ้ ค่ะ
เขาก็สนใจไว้ใครกันในยุคนั้นที่ถ่ายรูปเป็นแสน
อืม
แล้วแถมยังมีฝีมือระดับที่เทียบเท่าตากล้องระดับโลกที่มีชื่อเสียงใช่แต่ว่าไม่มีใครรู้จักว่าคนถ่ายเป็นใครนะคะ
ขั้นเทพ อา
ก็เริ่มจากจุดนี้เขาก็ไปค้นหาแล้วก็ค่อยๆพบข้อมูลว่าเนี่ยคนถ่ายคือผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้ชื่อวิเวียนไมเออร์
ค่ะ
ที่น่าสนใจก็คือว่าในช่วงเธอเสียชีวิตไปแล้วนะคะแต่ในช่วงที่เธอมีชีวิตอยู่เนี่ยคนรอบตัวเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าเธอเป็นตากล้องที่มีฝีมือดีขนาดนี้แล้วก็ที่สำคัญคือทุกคนรู้จักเธอแค่เพราะว่าเธอทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
ว้าว ไม่รู้จักอีกภาพหนึ่งของชีวิตคนนี้เลยซึ่งถ้าเกิดว่า
<laughs> ใช่ อย่างมากคือค่ะ
ถ้าคนรู้แล้วยกย่องได้รางวัลอะไรต่างๆนี่คือขั้นเทพ
ใช่อย่างค่ะ
แต่ปรากฏว่ากลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กธรรมดาคนหนึ่ง
ถูกอย่างคือความทรงจำที่คนรอบๆตัวมีต่อวิเวียนไมเออร์เนี่ยก็คือรู้แค่ว่าเธอเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่ชอบสะพายกล้องไปถ่ายนู่นถ่ายนี่แต่ที่น่าสนใจคือทำไมตลอดช่วงชีวิตของเธอเนี่ยมีภาพที่ไม่ได้ล้างอัดจำนวนมหาศาลมากๆนะคะมันเหมือนเป็นการค้นพบขุมคลังทางศิลปะขนาดใหญ่
อา อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยก็พาเราไปดูว่าวิเวียนไมเออร์เป็นใครในสำหรับคนที่ติดตามเรื่องภาพถ่ายเนี่ย
ค่ะ
จะรู้จักชื่อวิเวียนไมเออร์อยู่แล้วในปัจจุบันเพราะว่าถูกค้นพบในฐานะตากล้อง
อา
street หญิงที่ยิ่งใหญ่มากๆของโลกคนหนึ่งนะคะ
อ๋อ
หนังเรื่องนี้ก็พาเราไปดูว่าเนี่ยเธอมีที่มาที่เป็นปริศนามากๆ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเรื่องที่สองเลยค่ะ ขอเราให้เท่ากันขอเราให้เท่ากันนี่คือลักษณะเป็นไงคะดูหวานๆหน่อยนะ <laughs>
<laughs> แต่จริงๆเรื่องนี้เข้มข้นมากนะคะ
เออค่ะ
เรื่อง
หรือเป็นเรื่องความเท่าเทียมในสังคม
ที่ ใช่แล้วค่ะ มันคือเรื่อง The Case Against AIDS นะคะก็เป็นหนังสารคดีที่
ค่ะ
พูดถึงเหตุการณ์ในแคลิฟอร์เนียเนี่ยเรื่องนี้นะคะในแคลิฟอร์เนียเนี่ยได้มีการเดิมเนี่ยอนุญาตให้คู่รักเพศเดียวกันเนี่ยจดทะเบียนสมรสได้แต่ว่าก็เป็นกฎหมายที่ถูกต่อต้านแล้วก็ถูกฝ่ายอนุรักษ์นิยมเอามาล้ม
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็กลายเป็นการแต่งงานของคนเพศเดียวกันเป็นเรื่องที่กฎหมายไม่รับรองนะคะดังนั้นก็เลยมีคู่รักเพศเดียวกัน2คู่ลุกขึ้นมาสู้เพื่อที่จะล้มกฎหมายที่ไม่เท่าเทียมอันนี้
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยก็ไปติดตามการต่อสู้แบบระดับมหากาพย์ยาวนาน5ปี6ปี
คือตอนที่เขาถ่ายทำเขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆเขาตามอยู่ในเหตุการณ์การต่อสู้ 5 ปีจริงๆอ๋อ
มีช่วงลุ้น ใช่เขาตามถ่ายตั้งแต่วันที่สู้ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือในระหว่างที่ถ่ายทำเนี่ยคนทำเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าคดีนี้จะลงเอยยังไงดังนั้นพอสุดท้ายแล้วมันลงเอยด้วยชัยชนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยสวยงาม Happy Ending โอ้ยสมบูรณ์มาก
โอ้หนังดังนั้นหนังมันจึงโหบันดาลใจสุดๆใช่โหเรื่องนี้ตอนที่มาฉายคนดูแบบร้องไห้ร้องห่มกันน่าดูค่ะ
เหรอคะ ค่ะค่ะกระทบใจมาเนี่ยค่ะตัวละครที่เขาต่อสู้จนสุดท้าย
อันนี้ค่ะอัน นี้ค่ะ
ค่ะ เรื่องที่3ค่ะขอไปดูตัวอย่างเลยนะคะ The Circle มีเธอมีฉันมีเรา
ค่ะ The Circle นี่ก็เป็นเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้นี่เป็นหนังที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลือกเป็นตัวแทนส่งไปชิงออสการ์นะคะอันนี้เรื่องนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของหนังสารคดีที่ใช้วิธีการแบบ
อืม
docudrama ที่เราพูดเมื่อกี้ คือมันมีช่วงเหตุการณ์ค่ะมีช่วงเหตุการณ์จริงที่ใช้วิธีการแสดงจำลองขึ้นมาแบบนี้นะคะ
อ๋อแต่งขึ้นมา ค่ะ ค่ะ
ผสมกับของจริง คร่าวๆคือมันเป็นเรื่องของกลุ่ม The Circle ซึ่งมันเป็นกลุ่มที่มีอยู่จริงในสวิตเซอร์แลนด์ช่วงยุค
ค่ะ
50 เหมือนกัน
ค่ะ
เป็นกลุ่มที่ทำนิตยสารใต้ดิน คือเป็นกลุ่มเกย์นะคะพูดง่ายๆนิตยสารใต้ดิน
ค่ะ อา
แล้วก็มีงานปาร์ตี้ของเกย์แต่ว่าก็ถูกกระแสความเกลียดชังหวาดกลัวคนรักเพศเดียวกันในช่วงเวลานั้นเนี่ยทำจนกลุ่มเนี่ยพังทลายไป
อ๋อ
แต่ว่าสิ่งที่มันเหมือนเป็น magic ของหนังเรื่องนี้ก็คือว่าสร้างจากเรื่องจริงของคู่รักคู่หนึ่ง ซึ่งเนี่ยค่ะในเรื่องมันเป็นเขาเป็นตัวละครในหนังเรื่องนี้ค่ะ
คู่รักชายกับชายอะนะ
แล้วก็ ครองรักกันมาจนถึงทุกวันนี้ คืออยู่ด้วยกันมาเกือบ ตอนนี้อายุ 80 กว่าแล้ว
คนตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่
ใช่ค่ะยังมีชีวิตแล้วเขาก็ปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้ด้วย
ว้าว อ้อค่ะก็น่าสนใจเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าดูพัฒนาการความเท่าเทียมทางเพศดูพัฒนาการการยอมรับการอยู่ด้วยกัน ฉันแฟนคู่รักหรือจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยตอนนี้มีพัฒนาการไปกว่ายุคของเขาที่เผชิญมาเยอะอย่างนี้เป็นต้นก็ได้เรียนรู้เรื่องสังคมนะคะอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ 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 ใช่ใช่ ค่ะ
Life Itself ชีวิตจริงยิ่งกว่าหนัง
ค่ะ เรื่องนี้ก็
เรื่องนี้ยังไงฮะ
สร้างมาจากเรื่อง เป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องจริงของโรเจอร์อีเบิร์ตนะคะ
คนนี้เหรอคะ
ค่ะโรเจอร์อีเบิร์ตเนี่ยในด้านหนึ่งเนี่ยคือเขาเป็นนักวิจารณ์หนังที่ทรงอิทธิพลที่สุดของอเมริกาคนที่ติดตามงานชอบอ่านงานวิจารณ์หนังต่างประเทศเนี่ยจะต้องรู้จักชื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นในด้านหนึ่งก็พาเราไปดูคือเขาเสียชีวิตไปแล้ว พาเราไปดูชีวิตที่ผ่านการทำงาน มาของเขานะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันสัมผัสกับคนทั่วไปถึงแม้จะไม่ใช่คอหนังเนี่ยก็คือว่าโรเจอร์อีเบิร์ตเนี่ยในช่วงที่มีชีวิตเนี่ยเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงมาก เป็นนักวิจารณ์ที่ปากร้ายพูดง่ายๆทุกคนรู้จักดูกันไปทั่วประเทศนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าในช่วงบั้นปลายเนี่ยป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็เป็นมะเร็งที่ลามมาถึงกราม แล้วต้องตัดกรามทิ้งแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือจากนักวิจารณ์ที่มีเสียงที่ทุกคนจำได้เนี่ย
โอ้ ฝีปากกล้า
กลายเป็นคนที่พูดไม่ได้
โอ
แล้วหนัง้ก็ให้เห็นใช่แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคนบางคนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขา
ยสะเทือนใจมาก
ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าน้อยลงนะคะคือโรเจอร์อีเบิร์ตเนี่ยก็ลุกขึ้นมาวิจารณ์หนัง
อืม
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีทางอินเทอร์เน็ตเข้ามา
เขียนแทนพิมพ์แทน
แล้วใช่แล้วหนังก็จะเห็นพลังใจของคนที่ไม่ว่าชีวิตจะผันแปรไปยังไงเนี่ยแต่ว่ามีรอยยิ้มอยู่เสมอ แล้วในที่สุดคือพอดูเสร็จแล้วเราก็เห็นความเสื่อมโทรมทางสังขารของคนนะคะแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าคนที่มีข้างในที่มันเต็มอิ่มเนี่ย
จิตวิญญาณมันเอาชนะสังขารได้
อืมใช่ ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดมากเรื่องนี้ต้องไปดู แต่คือ4เรื่องที่คุณธิดาเล่ามาเนี่ยเป็นเฟสแรกที่ทางโครงการฉายไปแล้วแต่กำลัง
<laughs> ก็มี Life Itself กำลังอยู่ในโรงสัปดาห์นี้ค่ะ
จะวนกลับมา อ๋อสัปดาห์นี้ยังดูทัน
ค่ะ ใช่
นะคะแต่ว่าก็กำลังจะวนฉายให้ครบอีกครั้งหนึ่งด้วยเพราะว่าคือน่าจะพอประชาสัมพันธ์เยอะเข้านี่คนจะรู้สึกอู้เสียดายรู้งี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะเลยอยากจะดูซ้ำ
ค่ะใช่ <chuckles> ใช่ ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยคุณธิดาก็คือเอาความสนุกด้วยแล้วก็น่าจะเข้าถึงได้ง่ายเป็นบุคคลที่อาจจะยังคงจับต้องได้ในแง่ตัวละครตัวบุคคลอะไรต่างๆนี่คือเลือกให้ย่อยง่ายๆสำหรับคนดู
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้นำเข้ามาในโครงการเนี่ยคนไทยก็ไม่ได้ดูเลยเหรอคะเรื่องเหล่านี้
อืม คือมันก็อาจจะมีโอกาสถ้ามีเทศกาลหนังนะคะเพราะว่าในบ้านเราจริงๆก็มีเทศกาลหนังสารคดีมีเทศกาลหนัง
อืม
World Film ที่มีการเอาหนังต่างประเทศเข้ามา
แต่มันก็แล้วแต่ผู้จัด
เพียงแต่ว่า <chuckles> ใช่ก็อาจจะไม่ได้เป็นใช่ค่ะเขาก็มีหนังสารคดีมาอยู่เป็นระยะค่ะเพียงแต่ว่ามันก็เป็นในช่วงเวลาเฉพาะที่มีเทศกาลนั้นแล้วก็ผ่านไปก็รอปีหน้า
ว่าจะเลือกเรื่องแบบไหน ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
ค่ะตอนนี้เนี่ยฟรีทีวีในบ้านเรา
ค่ะ
คุณธิดามองยังไงพื้นที่สำหรับภาพยนตร์สารคดีน้อยเกินไปไหมคะ
<chuckles> น้อยมาก <chuckles> น้อยมากถึงไม่มีเลย <chuckles>
หรือไม่มีเลย ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้ว คืออาจจะมีคนถามนะคะว่ามันก็แค่หนังมันก็แค่หนังอีกประเภทหนึ่งทำไมจะต้องมามีพื้นที่อะไรเงี้ย
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
คือโดยความรู้สึกของดิฉันจริงๆเนี่ย ไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่หนังสารคดีแต่ว่าเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่เราคิดว่าคนที่ชอบดูสารคดีจะเห็นค่าของมันเนี่ยก็คือว่าเหมือนที่พูดในตอนแรกนะคะคือหนังสารคดีเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจ
อืมอืม ค่ะ
ในการดำเนินชีวิตนะคะแล้วก็ถ้ามันทำหน้าที่ถึงที่สุดเนี่ยมันกระตุ้นให้เราลุกขึ้นมาตั้งคำถามกับสังคมของเราแล้วก็กระตุ้นให้เราอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเราไม่ว่าโลกนั้นจะเป็นระดับไหนนะคะ
อืม อืม
คือดิฉันรู้สึกว่าหนังสารคดีมันทำหน้าที่อย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าในสังคมที่
ค่ะ
ที่คนมีพลังที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ว่าจะเพื่อชีวิตตัวเองหรือเพื่อคนอื่นเนี่ยเราต้องการพลังแบบนี้ที่จะเติมให้กับคนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วในฐานะที่ทำงานเกี่ยวกับหนังมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าหนังสารคดีมันมีขึ้นมาเพื่อที่ทำงานแบบนี้
อืม
ดังนั้นมันควรจะมีพื้นที่ให้มันได้ทำงานแบบนี้ไม่ใช่แค่เป็นหนังมันไม่ได้เป็นแค่หนังอะค่ะ
ค่ะ
มันมีหน้าที่อื่นที่เราอยากให้มันมีโอกาสได้ทำในสังคมของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ บางครั้งเราก็เห็นมันจะอยู่ตามช่องเป็นกิจจลักษณะของมันแล้วว่าเราจะดูผ่านโทรทัศน์ระบบบอกรับสมาชิก
ค่ะ ค่ะ
ก็จะดูเป็นช่องๆไปช่องสารคดีสารคดีทั้งวันไปเลย <laughs> อะไรต่างๆเนี่ยคุณธิดามองว่าหลักการแบบนั้นน่าจะไม่พอสำหรับการกระจายแรงบันดาลใจแล้วก็ความคิดให้คนดูมันควรจะกระจายอยู่ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยแต่ว่าทั่วไปในสื่อทุกๆแขนงอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ควรจะมีอย่างต่อเนื่อง
อืม
อืม
ไม่งั้นคือใครที่ดูช่อง History Channel ก็ดู <laughs> ไปทั้งวันทั้งคืน Discovery ก็ดูไปถ้าชอบสารคดีสัตว์ก็เป็นAnimal Channel ก็ดูไปทั้งวันแบบนั้นไม่น่าจะใช่
ใช่ <chuckles> ค่ะ <chuckles> ก็มันควรจะมีหลากหลายอะค่ะมันศิลปวัฒนธรรมมันก็ควรจะมีทางเลือกหลายๆแบบ
อืมค่ะค่ะ ค่ะค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาแรงบันดาลใจกันต่อนะคะว่าท่านผู้ชมสมมติว่าสนใจเรื่องเกี่ยวกับสารคดีถ้าไม่สนใจแค่ระดับไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกัน
อืม
สมทบทุนเพื่อที่จะขับเคลื่อนโครงการแบบนี้นะคะคนที่อยากจะก้าวเข้ามาจริงๆจังๆมีพื้นที่ไหมสักครู่กลับมาค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะมาร่วมกันเปิดพื้นที่ให้ภาพยนตร์สารคดีได้ทำงานรับใช้สังคมสร้างความรู้สร้างแนวคิดสร้างแรงบันดาลใจเพื่อนำไปสู่การพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในแง่ตัวบุคคลชุมชนโดยรอบสังคมแล้วก็ประเทศชาติซึ่งภาพยนตร์สารคดีมันมีพลังขนาดนั้นถ้ามันมีพื้นที่ให้ได้ทำงานคุณธิดาเน้นย้ำในเรื่องนี้นะคะตอนนี้เนี่ยคนที่สมมุติว่าคนไทยโอ้เกิดแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยมเลยนะและจะลุกขึ้นมาผลิตงานภาพยนตร์สารคดีมากๆเนี่ยพื้นที่ในวงการนี้มันมีไหมคะ
อืม อืม คือพื้นที่ถ้าเป็นพื้นที่ถ้าเรามองในเชิงที่ว่ามันเผยแพร่แล้วก็มีผู้ชมโดยทั่วไปนะคะจริงๆแล้วพื้นที่ที่เหมาะที่สุดเนี่ยคือทีวีนะคะเพราะว่าอย่างในประเทศที่
ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมของหนังสารคดีมันแข็งแรงเนี่ยอย่างเช่นอเมริกาอังกฤษญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็มีรากฐานมาจากการมีทีวีสาธารณะที่มีพื้นที่ให้กับรายการไม่ใช่แค่รายการสารคดีในรูปแบบที่เราคุ้นเคยแต่ พื้นที่ของหนังรายการสารคดีที่นำเสนอแบบภาพยนตร์นะคะคือหมายความว่าใช้ภาษาทางภาพยนตร์เข้ามาในการสื่อสาร
ค่ะค่ะ มีอรรถรสมากขึ้น
มีศิลปะในการนำเสนอการพยายามเข้าถึงคนในหลากหลายวิธี
อืม ค่ะ
คือพื้นที่แบบเนี้ยที่ยังขาดนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้สำหรับดิฉันเนี่ยคิดว่าสำหรับคนที่อยากจะทำสารคดีคือจริงๆเนี่ยมีเพราะว่าคือมีโอกาสได้ไปทำเวิร์กช็อปกับเด็กอะไรต่างๆนานา
อืมว่าคนมีฝันเรื่องนี้เยอะนะเอาเด็กนิเทศหรือคนที่
คนที่มีเรื่องอยากเล่า ใช่ใช่ ค่ะ
คออินดี้อะไรต่างๆนี่ก็อยากทำเยอะ
ค่ะ จริงๆจริงๆคนทั่วๆไปนะคะชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนที่มีปัญหา
อืมอืม
อะไรก็แล้วแต่ปัญหาในชุมชน
เขาก็อยากเล่าเรื่องของเขา
ใช่ทุกคนเนี่ยมีวัตถุดิบที่พร้อมจะเล่านะคะจริงๆมีหลายหน่วยงานนะคะที่พยายามทำงานแบบนี้คือเขามีเรื่องแล้วเรามีวิธีการและเทคโนโลยีเอามาเจอกันนะคะแล้วก็ให้เขาได้ทำแต่ปัญหาคือทำเสร็จแล้วไปไหน
ไม่มีที่ออก
<laughs> ทำเสร็จแล้วก็เราก็ดูด้วยกันแล้วเราก็
มีเรื่อง
จบอะไร
มีเรื่องมีใจมีฝีมือมีคนทำทำเสร็จไม่มีที่ออกนี่ก็จบ
ใช่ ค่ะคือมันมีอยู่บ้างนะคะรายการที่นำเสนอสารคดีใช่มันน้อยเกินไป
อืมอืมค่ะแต่ไม่พอ ไม่พอ
ค่ะมันควรจะเป็นสิ่งที่มันมีอยู่อย่างทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่จริงๆแล้วมาตรฐานการผลิตถ้าเกิดว่าคนไทยจะลุกขึ้นมาทำภาพยนตร์สารคดีเรามีคนที่เชี่ยวชาญมีทักษะมีความรู้ความสามารถนี่ไม่ได้แพ้การผลิตในต่างประเทศเลยใช่ไหมคุณธิดา
ค่ะ ค่ะ จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่บ่มเพาะได้ค่ะคือทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่สร้างได้แล้วก็จากที่เคยมีโอกาสได้เห็นเนี่ยคนถึงแม้จะเป็นคนที่ไม่ได้เรียนมาทางภาพยนตร์หรือแม้แต่ไม่ได้เคยผ่านงาน
อืม
production นะคะแต่ทุกวันนี้เนี่ยความใช้ง่ายของเครื่องมือเนี่ยคือเครื่องมือเนี่ยมันเข้าถึงง่ายนะคะ
ตัวช่วยเยอะ
เออใช่ดังนั้นจริงๆแล้ว คือเพิ่มโอกาสแค่นั้นเองคนแค่ต้องการโอกาสแล้วก็มีพื้นที่มีเวลาที่จะบ่มเพาะเนี่ยคือฝีมือมันเป็นสิ่งที่สร้างได้อะค่ะ
ค่ะแล้วก็ประสบการณ์ชั่วโมงบินอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะคะให้การพัฒนาภาพยนตร์สารคดีโดยฝีมือคนไทยนั้นก้าวไกลได้สู้กับต่างชาติได้เอาล่ะถ้ายังไปไม่ถึงตรงนั้นพื้นที่ยังมีไม่พอคนจะมากระจุกกันเพื่อผลิตภาพยนตร์สารคดีในเมืองไทยก็คงยังไม่มีที่ออกแบบทุกวันนี้ถ้ายอมรับความจริงเนี่ยหันมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
Documentary Club ดีไหม
<laughs> สรุปเข้าประเด็น
หันมาช่วย Documentary Club ดีไหมเพราะมันเป็นหัวหอกที่ไปเอาสารคดีต่างประเทศ
ค่ะ
มาแปลขึ้นซับไตเติลให้เรียบร้อยไปประสานกับโรงภาพยนตร์ให้เราได้ดูอันนี้เนี่ยยังต้องการความช่วยเหลือหรือการร่วมมืออีกมากขนาดไหนคะ
ค่ะคือจริงๆแล้ว เราก็มีแผนงานเฟสต่อไปนะคะ
ค่ะ
คือเฟสแรกเนี่ยหลังจากที่เราทดลอง
เอาร้านแรกก่อนร้านแรก
<laughs> อันแรก
ร้านแรกนี่ก็คือก็ยังเปิดรับเพราะเรายังไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ยังไม่ถึงเป้าหมาย
ใช่ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเฟสแรกเนี่ยคือ400,000 บาทแรกเนี่ยก็คือทดลองเอาหนังเข้ามาเข้าสู่ระบบลองจริงๆก็เหมือนกับเราให้เวลาเราที่เราจะเรียนรู้วิธีการด้วยค่ะทีนี้เราก็คิดว่าเข้าใจมาประมาณหนึ่งเนี่ย
อืม ซึ่งก็ราบรื่นดีใช่ไหมคะ อ่า
ดังนั้นในเฟสต่อไปภายใน1 ล้านเนี่ยคือเรามองว่าสิ่งที่เป็นเป้าหมายจริงๆที่เราอยากทำเนี่ยคือการเอาภาพยนตร์เข้าโรงเนี่ยก็เป็นการพยายามจัดหาพื้นที่ที่เป็นเรื่องเป็นราวให้กับมันนะคะ
ค่ะ โรงเขาคิดตังค์แพงไหม
อ๋อโรงเขาไม่ใช้วิธีคิดเงินค่ะเขาใช้วิธีแบ่งส่วนแบ่ง
ค่ะ อ๋อ
นี่คือเหตุผลที่เรารู้สึกว่าอุ๊ย SF ให้พื้นที่เราก็ให้ใจที่จะทำงานร่วมกันอย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะพาไปได้ค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะแต่ว่าคนที่ไปดูก็คือเสียเงิน
อ๋อใช่ค่ะ
เหมือนกับไปดูค่ะผู้ชมไปดูไปเสียค่าตั๋วเหมือนกับไปดูหนังเรื่องอื่นๆเพียงแต่ว่าเป็นทางเลือกของท่านที่ท่านได้เสพ
ผู้ชมเสียค่าตั๋ว ค่ะ ใช่ ค่ะ
ภาพยนตร์สารคดีที่มีคุณค่าดีกว่าไปจ่ายเงินในราคาเท่ากันแต่ว่าไปดูหนังเรื่องอื่นซึ่งดูเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ <chuckles> ค่ะแต่นี้ก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่
อันนี้ค่ะอันนี้ก็คือแล้วแต่นะคะ
ค่ะทีนี้ในขั้นต่อไปเนี่ยเราก็มองว่า จริงๆแล้ว เราก็อยากให้หนังเนี่ยมันไปได้ไกลกว่านี้นะคะดังนั้นเราก็พยายามหาพื้นที่เพิ่มเติมที่โอเคในโรงก็เป็นแบบหนึ่งมันควรจะมีโอกาสที่จะไปสู่คนที่ไม่สามารถเข้าถึงโรงภาพยนตร์นะคะคนที่อยู่ในต่างจังหวัดหรือแม้แต่ในกรุงเทพที่เขามีข้อจำกัดส่วนตัวใดๆก็ตามที่
อืม ค่ะ ค่ะ ทำยังไงล่ะ
ไม่ได้สะดวกจะไปดูตามรอบที่เราจัดนะคะก็ตอนนี้ได้มองพื้นที่ทางอินเทอร์เน็ต
อืม
ที่น่าจะเป็นช่องทางที่ดี
อืม ทีวีออนไลน์
อะไรแบบนี้นะคะก็น่าจะเป็นเฟสต่อไปที่เราพยายามจะทำให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะหรือไม่ก็อีกแนว อินดี้เหมือนกันใช้หนังกลางแปลง
<laughs>
ได้ไปต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็ไปทำอะไรต่างๆนานาเวิร์กช็อปคนสนใจก็เข้ามาก็น่าจะมีแนวทางที่คุณธิดาคงจะต่อยอดไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้พลังแล้วก็ได้การสนับสนุนจากโครงการในครั้งแรกนี้นะคะแล้วก็หวังว่าคนไทยคงจะได้มีโอกาสได้สัมผัสกับภาพยนตร์สารคดีดีๆสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้เรานั้นคิดต่อยอดทำอย่างอื่นให้เป็นประโยชน์กลับสะท้อนมาหาสังคมไทยของเราเองมากขึ้นเรื่อยๆขอสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณธิดาและนี่ก็คือคุณธิดาผลิตผลการพิมพ์นะคะผู้ก่อตั้ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Documentary Club กับโครงการดีๆเพื่อคนรักภาพยนตร์สารคดีค่ะและหวังว่าคงจะมีโครงการดีๆที่มาเล่าสู่กันฟังในอนาคตนะคะวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ